เพื่อนๆประสบปัญหากันหรือเปล่านะครับสำหรับใครที่อยากจะวิวัฒนาการตัวละครหรือว่าตัว summoner ของเรานะครับแต่เพื่อนๆนะครับหาตัวละครเรนโบว์มอนไม่พอในการอัพนะครับเพื่อนๆรู้หรือไม่นะครับว่าเราสามารถหาเรนโบว์มอนได้จากอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Summoners War Chronicle นะครับกับผม nutserx นะครับวันนี้เราจะมาหาตัวละครเรนโบว์มอนกันนะครับมีวิธีอะไรบ้างเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะครับ Stella Gold Plus นะครับรับเติมเกมมือถือราคาถูกและนี่คือแพ็กเกจเติมเงิน Summoners War Chronicle นะครับใครอยากเติมเกม Summoners War อย่าลืมนะครับติดต่อไปที่ Stella Gold Plus ได้เลยนะครับรับเติมเกมมือถือราคาถูกแล้วก็อย่าลืมบอกมาจากช่อง nutserx ด้วยนะครับหรือว่าบอกว่า support ช่อง nutserx นะครับโอเคเพื่อนๆประสบปัญหากันหรือเปล่านะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะหรือว่าท่านผู้ชมคนใดนะครับที่ประสบปัญหาการอัพหรือว่าวิวัฒนาการตัวละครแต่ละตัวนะครับเราไม่มีตัวเรนโบว์มอนนะครับตัวละครตัวนี้นะครับตัวละครเรนโบว์มอนไม่พอในการอัพหรือว่าเราอยากจะฟาร์มเรนโบว์มอนใช่ไหมครับเพราะว่าเราจะต้องปั้นในส่วนของตัวละครค่อนข้างเยอะใช่ไหมเราไม่อยากจะใช้เศษในการอัพนะครับเพราะว่าเศษเนี่ยเราจะต้องใช้ในส่วนของเอามาอัพ skill แทนนะครับซึ่งเดวิมอนตัวนี้ก็หายากเหลือเกินนะครับผมมีวิธีมาให้เพื่อนๆได้รู้กันนะครับว่าวิธีหาเรนโบว์มอนนะครับหาอย่างไรนะครับไปดูกันเลยอย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆกดมาที่ด้านบนขวามือนะครับและกดไปที่บันทึกองครักษ์นะครับเราสามารถที่จะเลือกดูได้นะครับและจะมีหน้าต่างแบบนี้ขึ้นมานะครับมีหัวข้อทั้งหมดด้านซ้ายมือนะครับ3หัวข้อนะครับ1เลยบันทึกการผจญภัยนะครับ2นะครับ dungeon ประจำพื้นที่นะครับและก็อันสุดท้ายเนื้อเรื่อง monster นะครับให้เรากดมาที่หัวข้อที่2นะครับเราจะเห็นได้ว่าแต่ละ map นะครับอันนี้คือ map รูเดรินนะครับเราสามารถที่จะลงดันพวกนี้ได้เพื่อฟาร์มเรนโบว์มอนได้นะครับอันนี้จะเป็นเรนโบว์มอนสำหรับ3ดาวนะครับแล้วก็มี4ดาวและก็มี5ดาวนะครับจะลงในส่วนของระดับง่ายแล้วก็ยากแล้วก็ยากมากนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนที่ยังไม่ทราบนะครับเราสามารถฟาร์มเรนโบว์มอนได้นะครับในจุดๆนี้แต่ละหมู่บ้านแต่ละพื้นที่นะครับก็จะมีในส่วนของการลงเรนโบว์มอนนะครับแล้วก็ในแต่ละพื้นที่นะครับหรือว่า map เนี่ยเราสามารถฟาร์มได้เลยนะครับแต่นะครับเราสามารถลงได้แค่1ครั้งต่อ1บัญชีเท่านั้นนะครับ สังเกตไหมครับว่าข้างล่างเขาได้เขียนเอาไว้นะครับว่าในแต่ละรางวัลสามารถรับได้1ครั้งต่อบัญชีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นต้องพิจารณาหรือว่าคิดเยอะๆนะครับในการใช้เรนโบว์มอนเพราะว่าตัวละครหรือว่าตัวเรนโบว์มอนตัวนี้นะครับหายากมากๆนะครับโอเคก็1 map เนี่ยจะมีทั้งหมดนะครับ1 2 3 4นะครับ4ด่านด้วยกันนะครับ1ด่านจะประกอบไปด้วย3ตัวนะครับก็กว่าจะครบนะครับหรือว่ากว่าจะเคลียร์ก็ได้มาค่อนข้างเยอะแล้วนะครับสำหรับตรงนี้แล้วก็ได้เพชรฟ้าด้วยนะครับตรงนี้ก็อย่าลืมมาฟาร์มกันด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมจะไปลงให้ดูแล้วกันว่ามันยากง่ายแค่ไหนนะครับเดี๋ยวผมจะลงระดับง่ายไปก่อนแล้วกันครับกดไปเลย เมื่อทำการกดเข้าไปใช่ไหมครับ จะมีหน้าต่างเด้งขึ้นมานะครับคำว่า dungeon แล้วก็มีหมู่บ้านใช่ไหมครับจะมีระดับง่ายก่อนนะครับและจะไล่ขึ้นไปเรื่อยๆจนถึงยากมากครับตรงนี้ให้เรากดเข้าไปเลย เมื่อทำการเข้ามาแล้วนะครับ ตัวละครของเราจะไปโผล่ในส่วนของ dungeon และตรงนี้นะครับ เราสามารถที่จะเล่นอัตโนมัติได้นะครับ โดย ตัวละครของเราจะเดินเข้าไปตีให้เองครับในส่วนของตัวนี้นะก็ฟาร์มสบายๆกันไปนะครับ เราเอา แค่ตัวละครเรนโบว์มอนอย่างเดียวก็พอหรือว่าเรนโบว์มอนนั่นเองนะครับ นี่ก็ให้มันเดินอัตโนมัติไปก็ได้นะครับ ตัวละครที่ผมใช้นะครับ หรือว่ามอนที่ผมใช้นะครับ ผมจะใช้ในส่วนของการูด้าแสงนะครับ แล้วก็พิกซี่ลม แล้วก็แฟรี่ไฟนั่นเองนะครับ ในส่วนของตรงนี้ ก็ไม่มีอะไรยากนะครับ ตรงนี้ก็เป็นในส่วนของการ bot auto ไป เราจะเล่นมือก็ได้นะครับ แล้วก็เล่น step เหมือนเดิมเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นง่ายหรือยากหรือว่ายากมากนะครับ ก็ไม่ต่างอะไรกันเยอะ นี่เปลี่ยนเป็นธาตุลมก่อนเพราะว่าเป็นในส่วนของ ธาตุน้ำนะครับ แล้วก็ตัวสุดท้ายก็จะเป็นบอสเหมือนเดิมนะครับ โจมตีไปก่อนหน้านี้มันจะเป็นโพลิงใช่ไหมครับ แต่ว่าในการเล่นของด่านหมู่บ้านมันจะเป็นในส่วนของหมูนะครับ แล้วเรามาดูกันนะครับว่าเราจะได้อะไรบ้างนะครับหลังจากดันจบนะครับ นี่นะครับเราจะได้ในส่วนของเหรียญแล้วก็ potion เล็กนะครับ กดออกมา หลังจากกดออกมาแล้วครับ ให้เรากดไปที่เดิมเลยนะครับ ก็คือองคลักษ์บันทึกนะครับ หรือว่าบันทึกองคลักษ์นั่นเองครับแล้วก็กดมาที่หัวข้อที่2นะครับ แล้วเราจะเห็นด้านบนขวามือนะเห็นไหมครับ ว่ารับได้ทั้งหมดนะครับ ก็คือนี่นะครับสำเร็จแล้วนะครับ1อัน พอรับเสร็จนะครับนี่เลยนะครับ เราจะได้เรนโบว์มอนมาอีกแล้วนะครับ4ตัวนั่นเอง เพื่อมาทำการอัพตัวละครที่เราอยากอัพนะครับ หรือว่าอัพ monster ที่เราอยากทำนั่นเองนะครับ ในส่วนตรงนี้เนี่ยผมก็ได้ปั้นแฟรี่ไฟแล้วก็พิกซี่ลม แล้วก็การูด้าแสงนะครับ แล้วก็ในส่วนของแม่มดลมนะครับ เดี๋ยวจะทำการปั้นตัวละครอีกตัวหนึ่งก็คือนี่เลยนะครับ Amazon นะครับ Amazon หรือว่า Amazon นั่นแหละนะครับสำหรับ Amazon น้ำนะครับ ตัวนี้ก็ต้องปั้นเพราะว่าบทที่5นะครับเขาบังคับใช้ตัวนี้นะครับ ก็อย่าลืมมาปั้นกันด้วยแล้วกันนะครับ ใครที่ยังไม่ถึงบทที่5ครับวันนี้ก็มารีวิวสั้นๆให้เพื่อนๆดูว่าการอัพตัวละครหรือว่าการวิวัฒนาการเนี่ยโดยใช้เรนโบว์มอนนะครับมันดีแค่ไหนนะครับ เพราะว่าเราจะไม่เอาเศษนะครับ ไปอัพตัวละครเด็ดขาดนะครับ ถ้าเราเอาเศษไปอัพตัวละครแบบนี้นะครับ ตัวละครของเราหรือว่า monster หรือว่า summoner ของเรานะครับ จะ อ่อนลงนะครับ จะอ่อนลงมากๆ ส่วนที่จะต้องเอาเศษมาอัพนะครับ ก็คือเรื่องของ skill นั่นเองนะครับ skill จะใช้ทั้งหมดเนี่ย10 เศษต่อ 1 การอัพนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆนะครับมีเศษมากพอเพื่อนๆสามารถที่จะเอามาอัพ skill ได้แต่ห้ามเอามาอัพในส่วนของการวิวัฒนาการไปเด็ดขาดนะครับ เรื่องของการวิวัฒนาการเป็นส่วนของเรนโบว์มอนก็อย่าลืมนะครับ มาแลกกันด้วยนะครับ หรือว่ามาลงดันกันด้วยนะครับสำหรับดันเรนโบว์มอนนะครับสำหรับวันนี้ก็มารีวิวสั้นๆให้ดูนะครับว่าการหา เรนโบว์มอนนะครับมันหาอย่างไรนะครับแล้วก็เราควรจะใช้ทรัพยากรอย่างเท่าที่จำเป็นเท่านั้นนะครับไม่งั้นเราจะเสียหรือว่าเราจะช้าหรือว่าเราจะต้องมาฟาร์มทรัพยากรอีกนานเลยนะครับกว่าจะได้นะครับเพราะฉะนั้นก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้ด้วยนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าชอบก็กดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันอย่าลืมนะครับผมฝากร้านเติมเกมไว้ด้วยนะครับ Stella Gold Plus นะจ๊ะโอเควันนี้ก็มารีวิวให้ดูประมาณนี้นะครับส่วนตัวก็ใกล้จะจบบท 5 แล้วนะครับเจอกันคลิปหน้านะครับวันนี้ต้องลาไปก่อนนะครับสำหรับ Summoners War Chronicle วันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีสวีดัสจ้า